ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ โมนาภาษาเขมรมาแล้วเด้อนะคะ โมนาภาษาเขมรโมไฮเดอร์นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูมะม่วงนะคะ มะม่วงโมนามันลูกดกนะคะ แล้วทีนี้ กิ่งมันจะหักอยู่แล้วนะคะเลื่อนดกอยู่กิ่งหนึ่งนะคะ มันดกอยู่แค่กิ่งหนึ่งแล้วกิ่งมันจะโน้มลงมา อันนี้มีกี่ลูกนี่ เฉพาะพวงเดียวมันร่วงไปบ้างแล้วนะคะเพื่อน มันร่วงไปบ้างนะถ้ามันไม่ร่วงมันเยอะกว่านี้นะ1 2 3 4 5 6 7ลูกนะคะ7ลูก มีเจ้าของด้วยเนาะนี่มดแดง เดี๋ยวจะไปดูกิ่งที่มันลูกนี่นะคะ ดูกิ่งมันนะคะเพื่อนเพื่อนสังเกตดูกิ่งมันจะโน้มลงมานะคะนั่นค่ะ กิ่งนั่นนะ มันจะโน้มลงมาแบบนี้นะ ดูลูกมันก่อนนะนี่ นี่ลูกนะคะ นี่เยอะมากนะคะ กิ่งมัน ข้างในก็มีนะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็มี มันดกมากนะคะ ไม่รู้จะนับ ได้กี่ลูกนี่ข้างใน ก็มีค่ะเพื่อนๆนี่ข้างนอกนี่ข้างในโอ้ยเจ้าของกัด อันนี้ฝั่งนี้นะคะ กิ่งเดียวนะเพื่อนๆเฉพาะกิ่งนี้นะ กิ่งมันโน้มลงมาเดี๋ยว นู่นข้างบนนู่นอีก ค่ะ ฝั่งนู่นก็มีค่ะเพื่อนฝั่งนู่นไป ลูกก็จะถึงดินอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะกิ่งมัน โน้มลงมาไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมกิ่งที่มันมีลูก มันโน้มลงมาเลยนะคะ มันดกมากนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้คือมะม่วงโชคอนันต์นะคะเพื่อน ม่วงโชคอนันต์นี่เวลาสุกนี่หวานหอมเลยค่ะ นี่ค่ะ โมนามาเห็นทีหลังโมนาเพิ่งมาเห็นโมนาว่าโอ้ย ทำไมมัน กิ่งมันโน้มลงมานะคะนี่ค่ะ กิ่งเดียวนะกิ่งเดียวแค่นั้นนะคะ มีลูกทั้งหมดเนี่ย มันโน้มลงมาเลยนะคะเพื่อนๆดูสังเกตดู เนี่ย มันโน้มลงมาอย่างนี้เลย เพราะว่ามันมีแค่กิ่งเดียว กิ่งอื่นมันไม่มีลูก มันมีอยู่ลูกอยู่กิ่งเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก บ้านโมนาไม่ได้ ทำความสะอาดเนาะรกมากนะคะ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวจะ จัดการสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ข้างนอก อันนี้จะเป็นที่ของเราเนาะฝั่งนี้นะส่วนข้างนอกนั้นมันยื่นไป ดกเหมือนกันค่ะเพื่อนนะคะ นี่เดี๋ยวพาเพื่อนมาดู นู่นอันนั้นที่ป้าเนาะฝั่งนู้น ป้าแกนั่งทำงานอยู่เย็บผ้าอยู่เนาะ นี่นะคะอันนี้อีกกิ่งหนึ่งนะอันนี้ก็โน้มลงมาเหมือนกัน นะคะอันนี้ก็ดกเหมือนกันนะคะดก นี่ ดกมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเก็บไปกินแล้ว เปรี้ยวมาก มะม่วงชวนานี่ไม่ต้องห่วงเรื่องเปรี้ยวนี่ ตอนดิบ แต่อันนี้ โมนาไม่รู้ว่าจะเป็นมายี่ห้ออะไรเนาะมะม่วงนี่นะแต่มันมีหน่อออกมาเหมือนแรดเลยเนี่ย มันมีหน่อออกมาเหมือนแรดเพื่อนๆดูนี่ โมนาว่าเป็นมะม่วงเขียวเสวยแต่มันไม่ใช่เนาะ เจ้าของเยอะมากเลยนะคะ มดแดงเต็มเลยนะคะ อันนั้นลูกหนึ่งเนาะต้นนี้ไม่ค่อยดกเท่าไรหรอกนะคะ มันมีทั้งต้นสะเดาต้นอะไรอยู่ข้างๆนี่ ต้นมะนาวก็มีตรงนี้มันก็เลยติดกันมันเลยไม่ค่อยดกเนาะ มีอยู่ 2-3 พวงตรงนี้ข้างล่างโมนาก็เอามาเกี่ยวไว้ข้างบน ตรงนั้นอยู่กับดินลูกหนึ่งตรงนั้น นั่นอันนั้นก็พวงหนึ่ง ก็เลยเอา ไม้มาแขวนไว้ นะคะ เพื่อน ค่ะเพื่อนๆนะคะคำว่ามะม่วงนะคะภาษาเขมรเนาะ ภาษาบ้านโมนา มะม่วงก็คือสวายนะคะ ออกเสียงสวายนะคะมะม่วงสวาย มะม่วงสุกนะคะสวายตุ่มนะคะ สวายตุ่มนะคะกิ่งนี่มะนาสะอ่อนหลายเนาะ มันโน้มลงมา สวายตุ่มคือมะม่วงสุกนะสวาย กระใจมะม่วงดิบมะม่วงอ่อนนะสวายจ้ะก็คือมะม่วงแก่ นะ ถ้ามันดกล่ะสวายมะม่วงดก ดกบ้านโมนานี่เขาใช้คำว่าเพลนะคะ ค่ะเพื่อนๆมะม่วงสุกก็สวายตุมนะคะถ้ามะม่วงมันดกนะมันดกมากเขาเรียกว่าเพลนะคะเพลภาษาไทยก็คือ มันเป็นลูกนะคะมันดกมันเป็นลูกเพลก็คือหน่วยหน่วยก็คือลูกเนี่ยค่ะ แต่ถ้ามันดกมากๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าเพลนะคะ สมมติพริกดกนะคะ พริกดกเขาก็เรียกติเพลนะมันดกมากก็มันคือมันเพลนะคะบ้านโมนา ค่ะพริกมันดกก็คือ ติเพลนะคะมันดกมากนะคะถ้าสมมติมะขามนะคะ ปื้นแล้วค่ะปื้นก็คือมะขามมัน ปืนเพลนะคะมันดกก็คือมันเพลนะคะมันใช้คำว่าดก หรือว่าจะใช้คำว่าเจริญนะคะคำว่าเจริญก็มันไม่แปลว่าดกนะมันแปลว่าเยอะนะคะคำว่าเจริญนะ แต่ถ้าจะพูดให้มันเข้าใจก็เจริญก็คือเยอะนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่มันไม่ใช่คำว่าดกเนาะคำว่าดกจริงๆคือเขาจะพูดว่าแพร่นะคะ สบายแพร่สบายแพร่ละอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนี้นะคะ เจริญก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะเจริญหมายความว่าเยอะเจริญเยอะหรือว่ามากนะคะคำว่าเจริญเนาะ ค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูมะม่วงดกนี่แหละค่ะมะม่วงสบายเพลเนาะ มะนาวดกเนาะมะนาวนี่ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ มันโซเพลนะคะไม่ค่อยดกก็คือมันโซเพลถ้ามันดกก็เขาจะพูดคำเดียวว่าเพลนี่คือเข้าใจว่ามันดกมากนะคะ ค่ะก็มาแปลพูดไทยบ้างพูดเขมรบ้างแปลให้เพื่อนๆฟังเนาะคลิปโมนาเนาะถ้าใครอยาก เป็นเขมรอยากเป็นภาษาเขมรนะมาดูช่องโมนาได้นะ คะ <laughs> ถ้าอยากเป็นเดี๋ยวจะแปลให้พูดให้ฟังทุกวันเลยนะคะ ถ้าเพเฮระกระจุกกระจิกทุกคำเลยรู้หมดแน่ๆนะคะโมนาจะพูดให้ฟังทุกวันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ